รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
10 กว่าปีผ่านไปไม่ได้ทำอะไรก็คงจะไม่ใช่นะครับมันก็มีความก้าวหน้านะครับเพียงแต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของการเลือกปฏิบัติ
ภาครัฐโดยเฉพาะภาคนโยบายเนี่ยเห็นความสำคัญของคนพิการให้เข้าไปมีส่วนร่วมซะตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะกระบวนการมันจะไปเร็วไงไม่ต้องมาแก้แล้วแก้อีก
ไอ้งานที่เขาทำอยู่อ่ะ เขาไม่ได้ใส่มิติของเรื่อง inclusive development เข้าไป
ก็เป็นสมาชิกคณะกรรมการอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการค่ะ
ถ้าถามว่าหัวใจที่สำคัญที่สุดของอนุสัญญาฉบับนี้คืออะไร
หัวใจของอนุสัญญาฉบับนี้คือคืนความเป็นมนุษย์ ให้คนพิการระบุอย่างชัดเจนอยู่ในมาตรา 3 คือหลักการทั่วไป
คราวนี้เราประเด็นเรื่องของการมีส่วนร่วมก็ดีความก้าวหน้าของประเทศไทยก็ตามคุณสวรักษ์วันนี้เรามีแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่ง
ค่ะ
ชื่อคุณสว่างศรีสมเป็นอีกคนหนึ่งที่ขับเคลื่อนเรื่องสิทธิ์นะเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณสว่างด้วยกัน นั่งกันคุณสว่างสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาไง
มารถไฟฟ้าครับวันนี้
เชิญตรงนี้เลยทางนี้เลย ตอนนี้เราจะมาคุยกันถึง ความก้าวหน้าของประเทศไทยในฐานะที่คุณสว่างศรีสมซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ ขับเคลื่อนเรื่องการเข้าถึงสิทธิ์ของคนพิการ มีมุมมองต่ออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการเนี่ย ประเทศไทยมีความก้าวหน้าแค่ไหนครับ
มันก็มีความก้าวหน้าอยู่แล้วนะครับเป็นธรรมดานะครับจะบอกว่า10 กว่าปีผ่านไปไม่ได้ทำอะไรก็คงจะไม่ใช่นะครับมันก็มีความก้าวหน้านะครับเพียงแต่ว่า มันก็เป็นความก้าวหน้าที่เราใช้คำว่า progressive realization ก็คือการที่มันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็เห็น
เป็นหอยทาก
มันก็ไม่ได้ช้าขนาดหอยทากนะครับ <laughs> นะมันก็มีความก้าวหน้าในหลาย ๆ เรื่องที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับแต่ในบางเรื่องนี่ก็อาจจะยังต้องทำอีกเยอะนะครับผมยกตัวอย่างอย่างผมให้ความสนใจกับเรื่องของการเดินทางการเข้าถึงขนส่งสาธารณะก็จะเห็นว่าเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยนะครับมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในทางที่ค่อนข้างดีในช่วง 20 กว่าปีที่ผ่านมานะครับซึ่งเริ่มตั้งแต่ที่แบบว่าไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเลยนะครับจนกระทั่งมีสิ่งอำนวยความสะดวกบางส่วนนะครับจนกระทั่งมีสิ่งอำนวยความสะดวก ที่เยอะขึ้นแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ทุกจุดทุกส่วน อะไรอย่างเงี้ยนะมันยังไม่ใช่ภาพนั้นแต่มันไปได้เยอะขึ้น
คุณสวรักษ์คิดว่ายังไงครับความก้าวหน้าของประเทศไทย
ก็มันก็มีนะคะก็เห็นด้วยคุณสว่างบางส่วนนั่นแหละนะคะแต่ว่าความก้าวหน้าที่โดดเด่นน่ะแล้วก็ไปเร็วก็คือด้านกฎหมายที่หลักสากลเขาว่าอย่างไรเนี่ยของเรามักจะทำให้สอดคล้องแต่ประเด็นคือสิ่งที่มัน ทำให้การดำเนินงานเนี่ยมันหนืดก็คือการขาดการมีส่วนร่วมของกลุ่มเป้าหมายอย่างแท้จริงก็คือการอย่างกรณีของคนพิการเนี่ยขาดการมีส่วนร่วมของผู้ทรงสิทธิ์ คือคนพิการในเกือบจะทุกมิติอ่ะโดยเฉพาะมิติที่เกี่ยวกับการตัดสินใจแล้วก็มิติในการเริ่มต้นคิดเริ่มต้นทำคนพิการอ่ะมักจะ มีส่วนร่วมในกระบวนการขั้นสุดท้ายคือทำจนจะเสร็จแล้วอ่ะอันนั้นแหละที่ทำให้การดำเนินงานเนี่ยมันช้าเพราะว่าพอถึงขั้นสุดท้ายเนี่ย เรามักจะพบว่าไม่ได้ตรงกับความต้องการเพราะว่ามันถูกคิดแทนไปแล้วตั้งแต่ต้นไง
ก็ต้องมารื้อกัน
แล้ว จะแก้ไขก็แก้ยากก็ต้องใช้เวลาที่คุณสว่างบอกว่ามันไม่เหมือนกับหอยทากแต่ก็อยากให้เร็วกว่านี้ก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยมองว่า ถ้าเกิดคนพิการเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมนะ ภาครัฐโดยเฉพาะภาคนโยบายเนี่ยเห็นความสำคัญของคนพิการให้เข้าไปมีส่วนร่วมซะตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะกระบวนการมันจะไปเร็วไงไม่ต้องมาแก้แล้วแก้อีกแล้วก็บ้านเราเนี่ยเวลาจะแก้อะไรต้องรอรอบปีงบประมาณก็หมายความว่าอย่างน้อยก็ต้อง1 ปีถูกไหมบางเรื่องก็ต้อง2 ปีมันก็ยิ่งช้าเข้าไปอีกค่ะ
นี่พอคุณสวรักษ์พูดแบบนี้ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมคุณสว่าง ที่เราไม่ได้เริ่มตั้งแต่แรกแล้วเราก็มารู้ตอน กลางๆหรือท้ายๆแล้วต้องมารื้อกันอย่างเรื่องของระเบียบกรมการขนส่งทางบก นะว่าด้วยการออกใบอนุญาตใบขับขี่สำหรับคนพิการ
อาครับผม ครับ
พอเราอ่านเสร็จโอ้โหเราช็อกเลย นี่มัน ย้อนกลับไปสู่ โลกยุคเก่า
<chuckles>
<laughs> เป็นยังไงนะคุณสว่างนี่ขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่เล่าให้ฟังนิด
อาๆๆๆๆครับ ก็มาพูดที่เรื่องของการ ประกาศล่าสุดนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอนุญาตให้คนพิการมีใบขับขี่แล้วกันนะครับซึ่งก็จะเห็นได้ว่า ตัวกฎหมายเนี่ยนะครับก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องของการแพทย์นะครับคือให้ความเชื่อว่า แพทย์เนี่ยจะเป็นคนที่จะสามารถวินิจฉัยนะครับว่าคนพิการเนี่ย จะขับรถได้หรือไม่ได้นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันก็ค่อนข้างที่จะขัดแย้งเหมือนกันนะครับเหมือนกับเขาคิดเองอะ <chuckles> ว่าพิการแบบนี้ขับรถได้พิการแบบนี้ไม่ควรจะขับรถอะไรเงี้ยเขาก็เลยมีการกำหนดว่า ประเภทความพิการที่สามารถขับรถได้ก็จะมี 1 2 3 ที่เหลือไม่ต้องขับหรือการที่จะขออนุญาตมีใบขับขี่สาธารณะเพื่อที่จะประกอบธุรกิจที่เกี่ยวกับการขนส่งเนี่ยก็ยังทำไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็ยังมีเรื่องของการเลือกปฏิบัติ อยู่ในตัวกฎหมายนะครับซึ่งเราก็ได้สะท้อนไปทางกรมการขนส่งทางบกแล้วนะครับเขาก็เริ่ม เอะใจแล้วแหละนะครับว่าสิ่งที่เขาคิดนี้อาจจะ ไม่ใช่
คือผู้ที่อยู่ในเรื่องนี้มันควรจะมองให้มากกว่าไม่ใช่แค่กลุ่มเป้าหมายใช่ไหมมองในองค์คาพยพทั้งหมดมิติของการอนุญาตให้ขับขี่สาธารณะใช่ไหมว่าระบบสาธารณะมันจะพัฒนาไปแบบไหนแล้วก็เอามาประมวลกับกลุ่มเป้าหมายถูกป่ะแต่อันนี้เนี่ยมันมองแต่กลุ่มเป้าหมายไงเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็หมายความนักนโยบายคนไหนที่ไม่รู้จักกลุ่มเป้าหมายเลยก็ทำอะไรไม่ได้เลยสิ ใช่ไหมเราหมายว่าความคิดหัวก้าวหน้าที่เราจะเรียนรู้ว่า self learning อ่ะ มันเป็นเรื่องสำคัญนะสำหรับนักนโยบายอ่ะ
คุณ ได้รับการแต่งตั้งนะโปรดเกล้าอยู่ในตำแหน่งสำคัญของประเทศ แล้วคุณจะมาอ้างว่าคุณมีประสบการณ์มีความรู้น้อย มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ใฝ่รู้ได้นี่ถูกไหมทุกคนยิ่งคนที่เป็นผู้บริหารใช่ไหมคนที่มีอำนาจอ่ะเราจะต้องใฝ่รู้ต้องเป็น self learner ไม่จำเป็นที่จะต้องรอใช่ไหมนั่งรอให้คนเข้ามาเคาะก็ได้นี่ในเมื่อมันเป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วใช่ไหมเราเป็นนักบริหารก็คือเป็นduty bearer คุณมีอำนาจหน้าที่ของคุณก็คือคุณมี mandate คุณมีอำนาจหน้าที่ที่จะต้องทำตามอะไรบ้างที่คุณมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วคุณเป็นตัวแทนคุณได้รับเลือกมาคุณเป็นตัวแทนในระดับต่างๆนี่ถูกไหม
อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องสิทธิคนพิการเนี่ยมันก้าวหน้าขึ้นแต่มันก็ยังไม่เร็วตามที่ควรจะเป็นและยังไม่กระจายอยู่ในทุกกระทรวงทบวงกรมที่รัฐควรจะรับผิดชอบถ้าเราจะสร้างความเปลี่ยนแปลง นะ ให้เกิดขึ้นในประเทศไทย โดยใช้อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการเนี่ยเป็นแกน เราควรทำอะไรครับ
สารคดีสั้นชุดเราสามารถ เป็นการเสนอเรื่องราวความสามารถของคนพิการในด้านต่างๆ ผ่านเรื่องราวของบุคคลและองค์กรที่เกี่ยวข้อง เพื่อเสริมพลังอำนาจคนพิการและครอบครัว ทั้งสร้างความเข้าใจเรื่องคนพิการและความพิการที่ถูกต้องให้เกิดขึ้นต่อผู้ชมสารคดีนี้
กีฬาเรือใบมันทำให้เราได้ ใช้ความคิดครับเพราะว่าการที่จะให้เรือใบมันแล่นไปเนี่ยหนึ่งเลยต้องใช้ลม 2 เทคนิคการเลือกเส้นทางนะครับแล้วก็เทคนิคการปรับหางเสือเทคนิคการปรับใบในเรือ สิ่งเหล่านี้ครับมันทำให้เรา ต้องคิดอยู่ตลอดครับไม่ใช่ว่าเรามีแรงอย่างเดียวแล้ว เราชนะแน่ๆไม่ใช่ครับกีฬาเรือใบไม่ใช่ ความพิการผมพิการจากอุบัติเหตุครับรถจักรยานยนต์ครับประมาณปี 50 กระดูกหักไปกดทับเส้นประสาทครับเลยทำให้กลายเป็นอัมพาตท่อนล่าง กว่าจะทำใจได้ก็ค่อนข้างนานพอสมควรฮะคุณพ่อคุณแม่คอยเลี้ยงดูเราคอยช่วยเหลือเราทุกอย่างครับในตอนที่เราเดินไม่ได้คือมันทำให้ผมมีกำลังใจเป็นอย่างมากเลยตรงในช่วงนั้นครับ พี่วันลบครับของที่ไอเอลปทุม มาเยี่ยมที่บ้านตอนนั้นครับจำได้ดีเลย เขาก็ให้กำลังใจแล้วก็มาแนะนำว่าเฮ้ย คนพิการเนี่ยสามารถ ออกสู่สังคมได้นะไปใช้ชีวิตไปทำงานได้นะครับนั่นแหละเป็นทำให้ผม เป็นจุดเริ่มต้นให้ผมอยากจะฝึกตัวเองครับในการใช้ชีวิตคนเดียว ก็เลยเลือกที่จะมาสมัครเรียนและฝึกอาชีพที่โรงเรียนสมัยก่อนเป็นโรงเรียนครับโรงเรียนอาชีวะพระมหาไถ่ที่พัทยานี่แหละครับที่พัทยากลางหรือมูลนิธิคุณพ่อเล มาฝึกที่ โรงเรียนคนพิการแล้ว เราต้องช่วยเหลือตัวเอง 100% จุดเริ่มต้นเลยนะครับพี่นีน่าครับเขารู้จักกับโค้ชนะครับคือผู้ก่อตั้งชมรมเรือใบผู้พิการแห่งประเทศไทยครับที่พัทยานี่แหละเขาอยากจะลองเอาคนพิการมาเล่นเรือใบดูซิว่าคนพิการเล่นได้ไหมคุณนีน่าชวนว่า ตีไปลองเล่นเรือใบไหมผมชื่อเล่นชื่อตีเอาไปก็ไปเพราะมาตอบตกลงเขาทั้งที่ยังไม่รู้ว่าเรือใบเล่นยังไงทั้งที่ไม่รู้เลยฮะถามว่ากลัวไหมก็กลัวอยู่แต่พอลองคุณปีเตอร์วันนั้นโค้ชผู้ก่อตั้งเลยฮะ ท่านพามาลงเรือด้วยตัวเองเลยครับไปลงเรือเครื่องทั่วไปเนี่ยครับก็ลองพามาเล่นนะครับ แล้วทีนี้ไปไปมามาพวกผมก็สามารถนั่งได้ครับแล้วก็ ไม่ได้กลัวการที่จะออกไปทะเลครับก็ท่านก็เลยสนับสนุนเรือใบมาให้พวกเราครับประมาณ10 ลำเรือใบคนพิการครับ10 ลำ กฎกติกาเหมือนกันเหมือนกับคนปกติทั่วไปทัวร์นาเมนต์ที่ภูมิใจที่สุด ก็ ที่นี่เลยครับที่โอเชียนมารีนาครับที่บ้านเกิดตัวเองครับซึ่งรายการนั้นผมกับเพื่อนที่คู่กันได้ที่2ครับ ซึ่งที่1ก็เป็นของไทยเหมือนกันครับแต่ว่าเป็น เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งรายการคนพิการครับ Talk of the Gulf Regatta 2019 ครับที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพซึ่งจัดเป็นครั้งแรกครับของประเทศไทยเลยครับรายการแข่งขันเรือใบคนพิการครับ การใช้ชีวิตก็เหมือนกีฬากีฬาคือการแข่งขันการใช้ชีวิตก็เช่นกันสังคมเรานะครับยังมีพื้นที่ให้คนพิการสำหรับพวกเรายืนเสมอครับและสังคมก็พร้อมที่จะต้อนรับพวกเราครับขอแค่พวกเรา สู้กับมันนะครับอย่ายอมแพ้ปัญหา ครับแล้วก็ พยายามทำชีวิตของพวกเราให้ดีขึ้นนะครับให้สังคมเห็นว่าเฮ้ยพวกเราก็สามารถ ทำสิ่งต่างๆได้นะโดยที่ไม่แพ้คนปกติเลยนะครับทำให้สังคมมีความเข้าใจเรามากขึ้นนะครับผมคิดว่าพวกเราทุกคนสามารถออกมาทำได้ครับอย่ายอมแพ้กับมันครับผม
ถ้าเราจะสร้างความเปลี่ยนแปลงโดยใช้อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการเนี่ยเป็นแกน เราควรทำอะไรครับ
อันแรกเลยที่ผมคิดก็คือว่าทำยังไงที่จะให้ กระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยนะครับมีความเข้าใจ ว่าคนพิการเนี่ยเป็นประชาชนที่จะต้องได้รับบริการ
นะคือก็ awareness
จากเขานะครับคือผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ไป งานสัมมนาที่ต่างจังหวัดแล้วเราก็เชิญ ตัวแทนของกรมการท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่มานะครับ แล้วเขาก็บอกเขางงมากว่าเชิญเข้ามาทำไม เขาทำเรื่องท่องเที่ยว ไม่ได้ทำเรื่องคนพิการเลย นะเขาไม่รู้จะพูดอะไรเขาไม่รู้จะทำอะไรนะครับซึ่งอันนี้มันแสดงให้เห็นว่า เขาไม่ได้มองว่าคนพิการก็คือนักท่องเที่ยวก็คือผู้ประกอบการที่อยู่ในธุรกิจการท่องเที่ยวคือคนที่ อยู่ในพื้นที่ที่มีการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ไอ้งานที่เขาทำอยู่อ่ะ เขาไม่ได้ใส่มิติของเรื่อง inclusive development เข้าไปนะครับอันนี้พูดแค่เรื่องของการท่องเที่ยวนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องแรกที่ควรจะต้องผลักดันให้ กระทรวงทบวงกรมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมีความเข้าใจว่างานของตัวเองเนี่ย คนพิการ จะสามารถมารับบริการมาใช้บริการหรือเข้าถึง ได้ยังไงนะครับให้มองคนพิการเป็นประชาชนที่จะมาใช้บริการไม่ใช่มองเป็นคนพิการที่จะไม่ฝึกอาชีพอย่างเดียว
คุณสวรักษ์ล่ะครับ
ดูหลักการปฏิบัติของประเทศอื่นๆ นะคะโดยที่กระทรวงที่เป็นเจ้าภาพหลักก็ต้องเป็นกระทรวงที่ถือที่ไปมีแมนเดตต่ออนุสัญญาฉบับนี้อยู่ก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมผ่านกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ย จะต้องศึกษาหลักการปฏิบัติที่ดีจากประเทศอื่นๆเนี่ยที่เขาส่งรายงานมาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเราไปดูว่าอย่างประเทศอังกฤษเนี่ยเขาจะมี มีหน่วยงานหนึ่งซึ่งเป็นหน่วยงานประสานงานหลัก อยู่ภายใต้สำนักนายก นั่นหมายความว่าไม่ได้มีเจ้าภาพเป็นกระทรวง ซึ่งจะทำให้เกิดการสั่งงานข้ามกระทรวงไม่ได้พออยู่ภายใต้สำนักนายก แล้วคนที่ส่งมานั่งอยู่ในหน่วยงานเนี้ยก็มีอำนาจในการตัดสินใจในเรื่องที่เกี่ยวกับงานกระแสหลักอะใน กระแสหลักที่เกี่ยวกับคนพิการในแต่ละกระทรวงได้นะเราเห็นว่าเนี่ยเป็นหลักการปฏิบัติที่ดี เราสามารถเอามาปรับมาประยุกต์ได้ถูกไหมส่วนอันที่สองนะคะก็คือ เรื่องการสร้างความตระหนักรู้อย่างที่บอกไป จะต้องวางแผนนะนโยยุทธศาสตร์เรื่องการ ทำดำเนินงานเรื่องการสร้างความตระหนักรู้ให้มันเป็นระบบ แล้วก็ไม่ใช่ทำทำแล้วหยุดทำทำแล้วหยุดต้องมีเป้าหมายอย่างชัดเจนแล้วว่า ปีนี้จะทำกับใคร แล้วต้องการจะบรรลุวัตถุประสงค์อะไรยกตัวอย่างเช่น เป้าหมายที่กระทรวงศึกษาเลย ให้หลักสูตรของกระทรวงศึกษาเนี่ยปรับเปลี่ยนเนาะ ปรับเปลี่ยนหลักสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องความหลากหลาย หรือที่เกี่ยวกับ ความพิการที่มันเป็นเรื่องเป็นบาปเป็นกรรมเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะภายในปีนี้หรืออีก2ปีเนี่ยมันจะต้องมีเป้าหมายแบบนี้ชัดเจนแล้วก็ปีต่อไปเราจะทำอะไร ส่วนที่3ก็คือการสร้างความเข้มแข็งให้กับองค์กรคนพิการ ให้องค์กรคนพิการเนี่ยกลับขึ้นมานะเป็นตัวแทนที่แท้จริง เป็นตัวแทนที่แท้จริงด้วยนะ หมายความว่าเป็นตัวแทนที่ เป็นคนนำประเด็นจากรากหญ้าเนี่ยจาก grassroots เนี่ยขึ้นมานะคะ ประเด็นที่มันเป็นประเด็นร่วมยกขึ้นมา เพื่อจะนำเสนอให้กับภาคนโยบาย แล้วก็เป็นคนที่ช่วยภาครัฐเนี่ยทำงานติดตามแล้วก็ดำเนินติดตามดำเนินผลการทำนโยบายต่างๆไงโดยเฉพาะตามกรอบของพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ซึ่งพรบตัวนี้ ไม่ได้บอกสั่งตัวมันเองนะ ว่าตัวพรบเองจะต้องทำอะไร แต่พรบตัวนี้เป็นพรบที่บอกว่าจะต้อง coordinate คือประสานงาน และผลักดันให้กระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องต้องทำอะไรบ้าง ถูกไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น อย่างการจ้างงานเนี่ยมาตราการจ้างงานเนี่ยไอ้100 ต่อ 1เนี่ย อันนี้ไม่ใช่กฎหมายการจ้างงานนะแต่เป็นกฎหมายเฉพาะ ไม่ใช่กฎหมายเขาเรียกอย่างนี้เป็นมาตรการเฉพาะขอโทษนะคะใช้คำผิด
เป็นมาตรการพิเศษมาตรการเฉพาะ
มาตรการเฉพาะยังไม่ได้เป็นกฎหมายการจ้างงานนะ มาตรการเฉพาะในการเปิดโอกาสในการมีงานทำของคนพิการ เนี่ยเราจะทำยังไงต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีกลไกที่ทำงานคู่กับกระทรวงแรงงานกับกระทรวงศึกษา แล้วก็อาจจะเป็นมหาดไทยด้วย ในการที่จะพัฒนาจาก นโยบายมาตรการเฉพาะ แล้วเพื่อที่จะใช้บทเรียนจากมาตรการเฉพาะเนี่ย พัฒนากฎหมายการจ้างงานหรือแรงงานสัมพันธ์ที่มีมิติของคนพิการ เพื่อให้คนพิการที่ถูกจ้างตามมาตรา 33 เนี่ยค่อยๆ ใช่ไหมคะ มีโอกาสเฟดเข้าไปสู่ในระบบ
เฟดไปสู่ในระบบ mainstreaming
ถูกแล้วคนที่อยู่ 35 หรือมาตราอื่นค่อยๆมาอยู่ 33 นั่นคือเจตนารมณ์ของกฎหมายมาตรการ การจ้างงานแบบสัดส่วน เจตนารมณ์สากลก็เป็นแบบนี้ เพราะเราจึงเห็นว่า กระบวนการสร้างความเข้มแข็งให้องค์กรคนพิการเนี่ยให้เขาไปให้คนพิการเนี่ย ไป ทำงานคู่ขนานกันเนาะอย่างเงี้ยอย่างสาวรักษ์เนี่ยทุกคนเนี่ยพูดอย่างนี้ได้หมดอะ สามารถที่จะบอกจุดอ่อนอย่างคุณสว่างเนี่ยอาจารย์ตันเนี่ยจุดอ่อนจุดแข็งแล้วก็มีข้อเสนอแนะได้ด้วยมันจะเป็นการช่วยกันเนาะ ช่วยกันทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กัน
ช่วงสุดท้ายแล้วครับ อยากจะถามคุณสวรักษ์ในฐานะที่ได้รับเลือกเป็น สมาชิกของคณะกรรมการ อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการแห่งสหประชาชาติ คนไทยจะได้ประโยชน์อะไรครับ
ประโยชน์เนี่ยทางตรงเนี่ยมันคงไม่ได้มันคงไม่ได้มีผล ทางตรงเนาะ ทางอ้อมก็คือเราสามารถใช้เขาเรียกว่าหลักการปฏิบัติเนาะหลักการปฏิบัติของในแต่ละประเทศเนี่ยที่เขามารายงานในอนุสัญญากับบทเรียนของประเทศอื่นๆเนี่ยมาถ่ายทอดเนาะให้กับ ประเทศไทยเนาะก็ใน เขาเรียกว่าในหน่วยงานต่างๆไม่จำเป็นเฉพาะต้อง กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้ทำงานแค่กับกรม จริงแล้วส่วนโดยตัวเองเนี่ยนะคะให้น้ำหนักกับทำงานให้น้ำหนักการทำงานกับกรมอื่นที่ไม่ใช่กรมคนพิการเพราะว่ากรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการเนี่ยยังไงเราก็ทำงานด้วยอยู่แล้วนะคะก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วนะแล้วก็มีพี่น้องคนพิการทำงานอยู่ส่วนกรมอื่นๆที่เราจะต้องเอาประเด็นคนพิการเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่ากันก็ จะนำหลักการปฏิบัติต่างๆเนี่ยไม่ใช่แค่ไปเผยแพร่คือไปทำงานกับเขาด้วยนะคะ
เป็นการตอบแบบถ่อมตัวนะครับ จริงๆแล้วคุณสวรักษ์เนี่ยได้รับเลือกเนี่ยประโยชน์ที่ประเทศไทยได้รับทันทีเลยก็คือเรื่องของภาพลักษณ์และก็ความน่าเชื่อถือของประเทศไทยในเวทีโลกนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการที่คุณสวรักษ์เนี่ยได้เป็นผู้แทนในระดับโลก แน่นอนสิ่งที่คุณสวรักษ์ไปเรียนรู้ในการทำงานร่วมกับคนในระดับสากล ได้เอามาพูดมาคุยในประเทศไทย นั่นก็หมายถึงเราก็สามารถจะทัดเทียมกับประเทศอื่นๆทั่วโลกได้นะครับ คุณสว่างมีอะไรเพิ่มเติม
ครับก็จริงๆอยากจะพูดถึงเรื่องของ เป็นเรื่องกลับมาที่เรื่องทัศนคตินิดนึงแล้วกันนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ย ความพิการมักจะถูกมองในมิติของสังคมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแต่ไม่ค่อยมองในมิติของเศรษฐกิจ สักเท่าไหร่นะครับ ทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยคนพิการเนี่ยนะครับดูทั้งตัวเราเนี่ยนะครับเสื้อ ก็ซื้อนะนาฬิกาเนี่ย มือถือเอยแท็บเล็ตเอยทุกอย่าง
แบรนด์เนมด้วยอาจารย์
เป็นเงินหมดเลยนะครับไม่ได้ขอมาฟรีๆห้างบางห้างก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปได้ง่ายๆนะครับตลาดก็ใช่ว่าจะไปเดินซื้อกับเขาเหมือนได้ง่ายๆแต่เราก็ไปนะครับเพราะว่าเราก็ต้องกินต้องใช้เราก็เป็นลูกค้าที่ใช้บริการที่ใช้เราก็ใช้เงินน่ะคือเราเนี่ย contribute เข้ามาในระบบเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคนโดยทั่วไปมักจะไม่ค่อยมองว่าเราเนี่ยนะครับมีความสำคัญในเชิงของเศรษฐกิจเนี่ยยังไงบ้างนะครับทั้งที่เราเนี่ยเป็นลูกค้าคือตั้งแต่เกิดน่ะ จนกระทั่งปัจจุบันเนี้ยเราก็ใช้เงินเหมือนคนทั่วๆไปน่ะเอาแม้กระทั่งคนพิการที่นอนอยู่บ้านเฉยๆอ่ะเปิดไฟ ก็เสียเงินแล้วนะฮะ ก็เป็นลูกค้าแล้วเป็นลูกค้าของการไฟฟ้าอะไรทำนองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามีมูลค่าทางเศรษฐกิจนะครับเราเป็นลูกค้าคนสำคัญที่จะช่วยให้เศรษฐกิจของบ้านเราเนี่ยนะครับมันเติบโตต่อไปได้นะ
คนพิการก็ไม่ได้จนทั้งหมดนะคนพิการก็เป็นเหมือนคนทั่วไปนะคะ
อย่างน้อยเขาก็มีเบี้ยความพิการทุกเดือนก็ซื้อของได้
เศรษฐกิจ
อย่างน้อย 800ก็พร้อมจ่ายนะ
ใช่ไหมฮะ 800 ก็พร้อมจ่ายแล้ว
ถูก
<laughs> ในภาพรวมของการเข้าถึงสิทธิของคนพิการ ในประเทศไทยผมพูดคุยกับคุณสวรักษ์แล้วก็มีคุณสว่างซึ่งเป็นอีกผู้หนึ่งที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเราก็พบว่ากระบวนการในการที่จะทำให้สิทธิคนพิการเป็นจริงในประเทศไทยนั้น ยังมีข้อบกพร่องอยู่มาก ถ้าพูดถึงกฎหมายพูดถึงนโยบายพูดถึงกลไกก็ถือว่ามีความก้าวหน้าแต่ถ้าพูดถึงสิทธิ์เป็นจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนพิการที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลในชนบทเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำการ ส่งเสริมและพัฒนาสร้างการมีส่วนร่วมของคนพิการแล้วก็ทำความเข้าใจกับหน่วยงานของรัฐที่อยู่ในส่วนของภาคท้องถิ่นนะครับแล้วก็ภาคส่วนของภูมิภาคในต่างจังหวัดอีกจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ขับเคลื่อนร่วมกันต่อไปเดี๋ยวเราจะนำเรื่องราวสาระดีๆเหล่านี้นะมาบอกกล่าวมาพูดคุยกับคุณผู้ชมแน่นอนนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะสะท้อนมุมมองความคิดหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรก็สามารถแจ้งมาผ่านสายด่วนคนพิการ 1479 นะครับสายด่วนคนพิการเป็นความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและมูลนิธิพระมหาไถ่เพื่อการพัฒนาคนพิการเราต้องการที่จะนำเรื่องราวที่เป็นประโยชน์มานำเสนอกับคุณผู้ชมเพื่อที่เราจะได้ร่วมกัน พัฒนาคุณภาพชีวิตของเราแน่นอนชีวิตของเราคือชีวิตของสังคมคือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
คนทุกคนเกิดมาหนทางล้วนเป็นไปต่างๆบนทางที่เดินเรื่องราวมากมายสู่เต็มหัวใจ คนเราแม้จะแตกต่างรวยจนไม่เหมือนกัน ความเป็นคนไม่มีความต่าง จะต้องไม่ยอมแพ้ เธอจงรู้มีฉันคู่ไป ไม่ทิ้งไกลห่าง แม้ฝนกระหน่ำ ฉันเคียงข้างเธอ สู้เคียงข้างกัน เคียงบ่าเคียงไหล